คือที่ safe zone มันก็เข้ามาได้ไง ตายใจจุงบิดนี่ แต่ลุงมีตังค์เยอะนะเนี่ยซื้ออะไรไปบ้างขอดูดิ อันไหนที่ราคาน้อยๆหนูไปซื้อ ราคาไหนเยอะหนูไม่ซื้อ เฮ้ย200เหรอ105ไม่พอจัง เดี๋ยวก็ไม่พอ ดีพอเอาไปเล่นหนึ่งอัน ซึบ ฟุตบอลนี่ช่วยได้ดีเลย Are you now? Is it not the days? Are you now the day? The day? Are you now the day? Are you the ตีนั่นเลยตีขาหักเลย Are you there? เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นซอมบี้มันก็ไล่ผม แล้วก็ข้ามเองจึ้ง Are you now you again? Are you now the end? Are you now the end? Are you now the end? Are you the end? มีมันจะขนาดไหน Are you now the end? Are you now the end? The end? Are you now the end? Are you now the end? Are you now? เฮ้ยซอมบี้ใส่กันเลยมา ฉันก็จะ ฉันก็อยู่ว่าเฮ้ยฉันก็จะอยู่ หายอยู่ ก็จะนาดีกัน ก็บีบโพยมานมากอยู่ What the time in the end? เดี๋ยวมันนาหลังคุณ It's not the end, the end, he the end, how you say in the end. In the end, the end, how you know the end. Do you know the end, darling? How you know the end? มาซอมบี้ แกก็มาสู้กันตรงจ้าไม่ได้นะ แล้วก็ตายหมดเลย ซอมบี้ติดบันได เดี๋ยวไปรถติดบันไดก่อนไหม ทำไมมันต้องชักชื่อว่าซอมบี้ติดบันไดเนี่ย เอาแข่งคิวเพื่อน คิดช่วยฉันหน่อยเอาเพื่อนนอนกัด เพื่อนนอนกินเยี่ยเลย อย่างว่าไก่ ฉันนอนดีนะฉันโอสนอดีนซานานา ฆ่าทีละตัวฆ่าทีละตัวโอ้ยแล้ว มาสิครับ นี่เร็ว เฮ้ยทำไมซอมบี้แถวนี้มีเยอะจังเลยเนี่ย อุ่น <laughs> อยู่ข้างใน ฉันนอนเดียน ซอมบี้แล้ว มันเอากับเทวกูเอเนี่ยซอมบี้มาตัวเนี่ย เฮ้ยมาสามตัวเหรอจะตายไปหนึ่งตัว แต่สองตัวเหลือหนึ่งตัวเฮ้ยพวกนี้สามเหรอ ไม่เอานะพวกซอมบี้นั่งออก มันจะฆ่านายตีละตัวเธอขอร้อง อู้เย่แล้วจึ๊บมันจะนอนดิ ทำไมไม่รู้ว่าทำไมมันยิ่งเกิดยิ่งฆ่ามันก็ยิ่งเกิดขึ้นมา ไอ้พวกนี้มันออกนอกเส้นทางก็เลยตาย เอานะว่า ซอมบี้คนนี้เนี่ยมันออกเส้นทางจริงๆ ฉันหวังว่าที่นี่นะก็มีมนุษย์อยู่นะโอ เคฉันยิงได้เลย ฉันมองไม่เห็นเลย What ทำไมมันมองเห็นขยันอยู่ในงานนี่ คือซอมบี้ทุกนี้มันซอกหนีออกแย่งทาง ก้องตายแบบนี้แหละ ทำไมซอมบี้ซอก ทำไมแกไปอยู่ในทางกูเอง เอาวัดอุ้ยซอมบี้สเกเลนี่ลูก เฮียวไอ้ดูอาชนะนึงกินเกียวเฮียว